ลุงเอครับขอพูดตามตรงนะครับเกมนี้เล่นยากมากครับถ้าเล่นคนเดียวโง่อย่างลุงน่าจะไม่ไหว
ครับ ครับ โอ้โหมึงก็ตรงเกินนะครับมึงก็ตรงจริงใจเกินอ่ะ
รักลุงเอมากค่ะหนูอายุสิบสองค่ะหยอกเล่นค่ะที่จริงอายุเก้าค่ะหนูไปขโมยตังวัดมาโดเนให้พี่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่า อ่าดีๆทั้งนั้นเถอะค่ะเดี๋ยวแม่มันก็มาด่ากูค่ะ
เปลี่ยนเกมดีแล้วครับสมองลุงเอประมวลผลไม่ไหวหรอกครับ
นี่นี่ครับซอมบี้ของแท้นะ <laughs> สะใจว่ะเวลาแบบหักมุมอย่างเงี้ย
ผลวิจัยชี้ลุงเอแข่งกับอสุจิหลายล้านตัวมาเกิดเนื่องจากถกเถียงกันมานานว่าชิงหมาเกิด
กูชอบอ่ะ กูชอบแบบเวลามึงบอกนั่นนั่นนั่น มึงอะไรสิมาเกิดกูชอบแบบกูว่าแล้วอะไรเงี้ยกูชอบชอบแบบพวกมึงคิดว่าแม่งกูว่าแล้วเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน <laughs> เอาเอา เอา
นักวิจัยชี้งูจงอางและบอกเพื่อนว่า นั่นไงเจอละ
เจอละนั่นไงนะครับชี้ละ นั่นไงงูจงอางนักวิจัยชี้ละ นั่นไงมาแล้วงูจงอางนะจกหัวมันนะครับ
ขมับแม่ง
นักวิจัยพบว่าแก้งกะหรี่เขาไม่ได้ขายฮีก่อนมาทำอาหารแต่อย่างใดหลังจากที่ถกเถียงกันมานาน
ใครเขาถกเถียงวะน้อง
เรดเดทฉบับตัวต่อพ่องไปอ่ะแบบนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหักเหลี่ยมโหด
มึงนั่นแหละ
อยากจะบอกว่าลุงเอเป็นคนที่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 
ที่รอ
ที่ไว้ใจกับปกคลิปไม่ได้แฮชแท็กเอสอดไส้
ตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเล่นโปรเจกต์ซอมบอยได้ดีมากครับ
เห็นไหม
อ้าวห้าทำไมเกมนี้มันเริ่มเหลี่ยมวะ ลุงเอวันนี้ไปโรงพยาบาลมาหมอบอกถอดรองเท้าชั่งน้ำหนักผมบอกได้ห้าสิบกรัมหมอตบกระบาระแยกผมผมผิดอะไร
Netflix อะที่เกาหลีอะ อ่า มึงถอดรองเท้าไปใช้น้ำหนักเข้าน้ำหนักตัวมึงไอ้ควาย
ไลฟ์นี้เหมือนดูฟุตบอลเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ลุงเอสับขาหลอกเหมือน อา เก้า จนผมเวียนหัวอยากเลียเลยครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอจะเล่นให้ดีๆครับ
สุดหล่อครับ
ครับ
นั่นไงว่าแล้วต้องเปลี่ยนมาหาเกมใน Roblox ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเจอแล้วแพนด้าสัญญกรรมเถื่อนรักชาติ
ครับปู น้องน้องมึงนั่นแหละแพนด้าศัลยกรรมเถื่อนแล้ว
เกมก็บิดพ่อชื่อมิตรอีกตั้งหาก
อืม
ลุงเอครับเหลาโชว์หน่อยครับ
ครับ
อ้าวเอเพิ่งกินข้าวเสร็จกะจะดูเกมซอมบี้ทำไมอยู่ดีๆเป็น Roblox เนี่ยเอบอกมาเดี๋ยวนี้หากินตังผมกูหยุดคลิปไปแปะเปเดียวมึงไปเกมเลี้ยมอีกแล้ว
ดูดิ
ลุงเอครับมีคำถามถ้าเปิดซิปที่ปากลุงจะมีโควยอออกมาไหมครับ
ครับน้องเพวาแนะนำ น้องมึงหวยมึงอะไรออกมามึงอีก พูดแต่ละอย่าง
วันก่อนผมดูมวยวันแชมเปี้ยนชิพกับแฟนๆผมถามว่าทำไมซุปเปอร์เล็กต้องเกลียดหมูก้าวด้วยถ้าเขามีปัญหากันทำไมไม่เคลียร์
อ่า เดี๋ยวนะน้อง มึงดูแฟนกับดูแมนกับดูมวยกับแฟนแล้วเขาเคลียร์ว่าทุปเล็กเกลียดหมู่เก้าแฟนมึงถามว่าทำไมเขาต้องไปเกลียดหมู่เก้ากันด้วยทำไมเขาไม่เคลียร์กันดีๆอืมทำไมเขาต้องมาต่อยกับหมู่เก้า บอกแฟนมึงนะ ไม่ต้องดูเฮียอะไรเถอะชีวิตอะ
แพรวาแจกวาร์ปหน่อยครับผมขอละห้าสิบห้า
แพ้วามึงแจกวามหน่อย
เกมนี้ใช้กฎฟิสิกส์ในการสร้างนะครับสร้างมั่วแบบที่ลุงสร้างไม่ได้
อ่ะกูออกอีกไม่ต้องเล่นเอ๊ะแม่แค่กูจะเล่นกูว่าโง่กูรอแล้ว
ก่อนนมรึงจะหายได้เชิญสร้างสร้างรบกวนช่วยสร้างสมองก่อนเลยได้ไหม
กูจะรั่วเนี่ย กูยังไม่เล่นเลยกูโง่รอเลย
ตอนวันเด็กหนูไปที่สภามาค่ะนั่งเก้าอี้แล้วหนูตะโกนว่าพี่เคยดูเจ้าขุนทองไหมคะ
อ่ะ น้องมึงไปตะโกนทำไมวะเจ้าขุนทองเพื่ออะไรอะน้อง
ลุงเอบอกน้องแพรวาหน่อยครับว่าผมอยากซดน้ำงอหวานหวาน
พี่เปาเป็นเพื่อนโรนลโดเหรอ ไอเบียว่าเขาอยากสนน้ำง้อมึงกันเนี่ยมึงเปิดวาร์ปที่เธอ
วันก่อนเป็นซันไลวันนี้คอสเป็นสกอตไบเหรอครับ
น้อง
รอบหน้าคอสเป็นเศษอาหารไหมครับ
พี่ พี่ไม่ได้คอร์สเป็นสกอตไบค์ครับ
ลุงเอครับพูดห้าสิบห้าหน่อยครับให้เหมือนแปรงฟันบ้างนะเอ
ครับ ห้าสิบห้า อืมมึงเอาแปลงมั่งเถอะ
ลุงเอครับผมแข่งฟุตซอลมาแพ้ตกรอบแปดทีมท้อมากเลยครับ
ครับ อ่า วายเอ้ยเอ้ย เอ้ยเป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอโทษที่แนะนำเกมแล้วลืมดูสมองลุงสามารถเล่นได้ไหมขอโทษครับ
ดูมันพูดนะน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมิดด้ามนะครับผมขอยัดรูไก่ไร้กระดูกหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อ่ายัดกูไก่ไก่กระดูก
ผมกำลังมาหาหมอครับหมอบอกให้เอาไส้เดือนตัวที่กัดมาจะสกัดเซรุ่มครับทำงงดี
อ่า คุณเฮียอะไรโดนไส้เดือนกัดฉก
บอกแป้งให้ไปอาบน้ำหน่อยครับ
อีแป้งมึงไปอาบน้ำแล้วพาคนโดนไส้เดือนฉกไปหาหมอได้อี คนอะไรสกัดเซรุ่ม หลอนไปหมดแล้วเนี่ยชีวิตพวกมึงอ่ะ
ลุงสตรีมเกมสนุกทุกเกมเลยครับโหลดแต่เกมสนุกสนุกมาเล่นแต่ผมสงสัยทุกครั้ง
เฮ้ย ว่า
ทำไมมุงไม่โหลดสมองและความฉลาดมา
นี่ลุงเอ
ลุงนี่โยกเกมเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
โยกเอวจะดีขนาดไหนหนูรอที่ห้องนะคะอยากโดนเสียบค่ะ
เฮ้ย มาเถอะค่ะลุงเอก็อยากเสียบค่ะ
เตรียมหลบกระสุนนะครับหล่อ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 หน้าส้มทีนหล่อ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 เห็นลุงเอใน
เฮ้ยไม่หลบดีกว่าเอา เอา
YouTube เยอะแล้วเมื่อไหร่จะเห็นลุงในหม้อหุงข้าวบ้างคะ
อ่ะ น้องคนเฮี้ยเลยไป stream ในหม้อหุงข้าว
ลุงรู้จักรูอีเกสี่ยาหาสีมุซูด้าไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยู่หมัดยัดเด็ก
น้องน้องลุยเกซิยะเฮี้ยเลยเนี่ย ไม่ได้อยู่มันยัดเด็กครับ
ลุงเอครับช่วยด้วยครับผมโดนปลาไหลวิ่งมาจิกทำไงดีครับ
ครับ เป็นอะไรอ่ะ ปลาไหลวัดพ่อมันจิกได้น้องมึงอย่าหลุดเถอะปลาไหลจิก
เฮ้ยเพื่อนว่าโดนอีกแล้วคำพูดที่เอไม่มีจริงอีกแล้วไอเราก็โดนเอหลอกปลาช่อนปอก
ใครกดไลค์ลุงเอนะครับขอให้คนนั้นประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆและขอให้ลุงเอไม่เปลี่ยนเกมด้วยเถิดสาธุ
โรงพยาบาลจิตเวชช่วยหน่อยถึงพี่เปาด้วยนะครับจัดคอมแรงๆแล้วจัดสมองให้ลุงด้วยหุบปากสามนาทีโดนหนึ่งร้อย
น้องมึงไม่ได้อยากได้ยินเสียงกูขนาดนั้นนะกูผิดอะไรนักหนาวะ
ลุงครับเอาหัวมาใกล้ๆหน่อยครับขออนุญาตนะครับปีป
มันเหมือนพับจีป่ะ อ่า
ีไม่พบสมองไม่พบสมองแย่
ขมับแม่ง
แต่ก็เปลี่ยนฉ่ำเลยดิแต่ก็ชีวิตใครชีวิตมันอเนแต่ก็สิ่งสักเกมเถอะแล้วแต่
เนี่ยเนี่ย น้องมึงเหมือนมึงมึงแบบมึงปงอ่ะมึงจะพูดมันปงน้องว่ะ
รักลุงเอนะครับผมผลวิจัยเผยแล้วว่านกโดเอไม่ได้เป็นญาติกับปีโป้แต่อย่างใด
เออ
ลุงเป็นสตรีมเมอร์ที่เก่งมากๆเล่นเกมก็เก่งเก่งมากมัง
ก็จริง เฮ้ย ขอบ
วันไรห้ามสระผมติ๊กตอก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 มุก
นี่แหละ พระราชาบดี มุกเก่าอีก
ไรรถที่เอขับก็มาจากคุกเก่าๆๆนี้แหละไม่สำนึก
เออจริงๆ ขอขอโทษครับ ขอโทษ
เฮ้ยไรนี้ปกบอกโปรเจกต์ซอมบอยเปิดมาเจอโรบอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหลอกลวงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอไม่น่าเชื่อถือ
ตอนนี้มาใหม่แล้วน้อง ในใน มึงเดินโดเนทยังโดเนทไม่ทันกูเปลี่ยนเกม
ฉันเคยดูไลไออ้วนนี่มาก่อนถ้ามันได้เปลี่ยนเกมแล้วมันจะเปลี่ยนแม่มเป็นหนึ่งร้อยแน่ผมหมอนะครับกำลังรักษาคนถูกไส้เดือนกัดเซรุ่มหาไม่ได้ครับต้องสกัดจากไส้เดือนที่เกิดปีจอ
ครับ น้องน้อง คนเหี้ยอะไรถูกไส้เดือนกัดครับ
ผมมาเดินตลาดฝากซื้ออะไรเปล่า
ซื้อสมองหน่อยครับมีไหม
โอนมาด้วยแสนหนึ่ง
โอ้โหสมองกูเป็นแสนเลยเหรอ
ข่าวด่วนครับขณะนี้เกิดการรัฐประหารแล้วครับเนื่องจากคางไอเวนนี่ไม่สามัคคีกันไออ้วน
ครับ เฮ้ย น้องน้องเขาไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ลุงเอครับเอาหูมาใกล้ๆหน่อยครับผมมีเรื่องจะบอก
ครับ ได้ครับ รักลุงเอ
มุงลืมแล้วหรอว่าใส่หูฟังอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมงัว
เออ เออ ขอโทษครับ
ตั้งแต่ติดตามลุงเอผมได้เล่นเกมใหม่เยอะเลยครับเพราะเมืองเล่นโง่กูหงุดหงิดจนต้องเล่นเองไอซัส
เฮ้ย โอ้โห
ได้ยี่ไหมว่าสียังคาย
ได้ยิน
สียังคอนร้องไห้ฮือฮือนี่แหละครับสตรีมเมอร์ที่นิยมสุดในตอนนี้ฉุดไม่อยู่จริงๆหล่อเท่ร้อนแรงนรกส่งมาเกิด
เฮ้ย น้องน้องไอ้คำหลังไม่ต้องนะ
ลุงเอครับเอาหน้ามาใกล้ๆหน่อยครับ
ครับ ได้ครับ
ลุงเอคาบก้างปลามูหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถึงพี่ไม่เท่แต่พี่เบ้ขวานะ
ไม่ได้ก้างปลาครับ อ่าถึงพี่จะไม่เท่แต่พี่เบ้ขวานะครับ
เกมซอมบี้ห้าสิบนาที Roblox ยี่สิบนาที
มึงสังเกตดูนะเดี๋ยวมึง
เรามาดูกันว่าเกมเหลี่ยม minecraft จะกี่นาที
อ่าไม่ครับได้ทั้งคืนนะเก็บยอดได้ฉ่ำอะเอาเลยครับกลับมาขุดอีกแล้ว
ถ้าพี่เปาได้เห็นข้อความนี้อยากรบกวนพี่เปาช่วยหาซี
เห็นไหม Super Chat
ฟูที่แรงที่สุดใส่สมองเอที ครับ
Super Chat เริ่มมาเดี๋ยวมึงสังเกตนะยอดมันจะขึ้นนะ
เนตเร็วๆวันนี้
คือจริงๆอ่ะคนชอบดูกูขุดเพราะว่าเหมือนเอสมาฟัง donate ไปด้วยแล้วเสียงขุด
วันนี้ลุงเอคอสเป็นลอดช่องน้ำกะทิเหรอคะ
มันเพลิน อ่าเห็นไหม
อยากซดจังค่ะอาจักยอยอยออะฮิอะฮิอะฮิ
donate ตอบไม่ทันอ่ะ อ่า donate donate ตอบไม่ทันอ่ะทีเนี้ยสังเกตดู
ผมขอความเท่าเทียมน้อยแดกเงินกูกี่บาทแล้วมีรูห้าร้อยกูพอกกะที่กูใหม่พุทธทำยาบีนาเอ
ดูดีตอบไม่ทันเลยล่ะ พอพอเข้า minecraft แม่งยอดพุ่งอ่ะ
ผมมีลูกวัวเพิ่งคลอดหาแลกรหัสเปสสนใจไม่ต้องทักมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคู่เหวยบักทางสี่แยกลาดพร้าว
สน มันขายยังไงขายยังไงสัตว์สนใจไม่ต้องทักมา
ดูลุงสนุกมากครับเปลี่ยนเกมแม้งตลอดปรับอารมณ์ไม่ทันเลยอยู่ๆก็เล่น
เฮ้ย
Minecraft เหตุสลดในวันแม่นายสมศักดิ์บอกรักแม่แต่แม่ดันบอกว่าเป็นแค่เพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอว่าแพรวาหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแม่แม่เป็นแค่เพื่อนอะไรเนี่ยบอกรักแม่แม่เป็นแค่เพื่อนมึงเบียวอะไรกันเนี่ย
เก่งพร้อมปกพร้อมเปิดขอให้ผีซาตานทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลมาหาลุง
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาดี เฮ้ย
สองงงเบิ่งอยู่เด้ออาเท่าหากว่าเธออันนั่นมาเลิกกันนกับเขาว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอหายปลาร้า
ถ้าหาก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่แหละ minecraft มันเกิดมาเพื่อกูจริงๆ
เพราะต่อให้แม่เมืองตายก็ไปอยู่บนนั้น
ไม่ได้เสก เสกได้มาเสกมาสามสี่จะไม่เป็นพานเท
ไลทางแยกแหวกมฤตยูฝูงซอมบี้นิ่งไว้กรุไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนโปรเจกต์ซอมบอยวีสี่เหลี่ยมสร้างบ้าน
พจะไม่เป็นพานเทพ แน่นอนอย่าไปเลยนะขอวอนในก่อนถือเจยาเก อุ้ยสลีดอุ้ย
ลุงเอครับตัวละครไหน
อุ้ยสลีดออก สลีดน้อง
ลุงเอครับผมไปทิ้งขยะแล้วเหยียบอะไรสักอย่างพอดูดีๆไส้เดือนกำลังเพแม่เบี้ยทำไงดี
สลีดออกเป็นก้อนเลยอ่ะ น้องน้องมึงไปดูใครมาเนี่ยไส้เดือนแผ่แม่เบี้ยเนี่ยไอ้สักกูจะหลุด
เฉลยไดอบบี้เพราะเจ้านายให้ยียับแก่ด็อกกี้ไดอบบี้เป็นแล้ว
กูจะบ้าพวกมึงเนี่ยกูต้องมาฟังไส้เดือนแผ่แม่เบี้ยเนี่ย มึงหลอนแล้วน้องอย่าดูดเยอะเถอะจะหลุดไส้เดือนแผ่แม่เบี้ย
กล้วยคิดถึงโปรตอนหน่อยค่ะ
มึงไปดูช่องไหนมาไส้เดือนแผ่แม่เบี้ยเนี่ย
หลับไม่อยากจะเชื่อไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวไม่นึกว่ามันกลับมาบ้านเกิดมันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนเหลี่ยม
เอาจริงๆนะเกมนี้เกมแจ้งเกิดนะไปไปดูหนัง
เรียนไม่ก็เรียนนะคะตอนนี้หนูได้อยู่ที่สถานีตำรวจแล้วค่ะ
ที่เห็นไหม เนี่ยเป็นตำรวจ
หนูติดคุก
อ่ามึงจะปูทำเหี้ยอะไรเนี่ยอิน
รักแท้มันขาดตลาดหรือเราพลาดมันมาตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมโคตรสุดแต่แม่ชื่อนุชอันนี้ก็ไม่เอา
อ่า เฮ้ย เอา เอา
น่า
เอาดูของอีแพรวา
อ้าปากกว้างๆหน่อยครับลุงเอเผื่อเจอหมาที่หายไปของผมอยู่ในปาก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมึงไปจอห์นวิกเลยมาตามหาหมาในปากไอสัตว์
เพนด้าเมายาหรอค่ะ
น้องไม่ใช่ค่ะมึงนั่นแหละแพนด้าเมายา
ออกไปอาบน้ำแป๊บเดียวเยสแมมเปลี่ยนเกมเฉยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักซอมบี้อิ่มหมาจะชินก็ไม่ชินสักที่คู่เหวย
เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวมึงดูจบไหมจบมังกรภายในก่อนหนึ่งร้อยวัน
กูกลับมาอีกทีเป็นสารคดีตุ่นขุดดินรับยอดอีกแล้ว
กูไม่ได้ทำสารคดีตุ่นขุดดินน้องมึงชอบเรียกกูตุ่นขุดดิน
แวะมาให้เครดิตไก่ค่ะใช้ดีมากโกนขนน้องสาวเนียนมากแฟนยิ่งชอบเพราะดูเหมือนปากซิมสัน
เฮ้ย
แหวกมฤตยูฝูงซอมบี้นิ่งไว้กรุดไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนโปรเจกต์ซอมบอย
แล้วสิ่งที่กูเจอนะ มึงดูนะ สิ่งที่กูเจอคำว่าปากซิมสันนะฮะ
ลุงเอคะรู้ไหมคะว่าความรักก็เหมือนสกาย
ฮะ สกายอะไรอ่ะ
เพราะต่อให้แม่เมืองตายก็ไปอยู่บนนั้น
น้องน้องน้องสกายแม่มึงเถอะ
ตามิดยายนุชรวมกันเป็นตุ๊ดไหมครับงกงงีงกงงีงกงกกงกงกงกรอซื้อกกนน้องแพรวาอยู่นะขอวับหน่อยถ้าไม่ได้จะกด
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้องตุ๊ดพ่อมึงเถอะ
report ช่องลุงเอเพื่อลงโทษ
น้องน้องเกี่ยวอะไรกับกูเลย
ได้ตู้แช่จีบีบแบบลุงเออาครับ
ขายมือสอง สามพันห้า พร้อมส่งรอสอ
ผู้พัฒนาเกม minecraft เผยผลิตเกมให้ฟาร์มของสร้างบ้านแต่มีอึ่งไข่คางสองแฉกใช้เพื่อฟาร์มยอด
กู กูไม่ได้ใช้น้องเค
ลุงเอครั้บ
กกูไม่ได้ใช้ minecraft สร้างยอดน้อง
ลุงเอครับผมรักลุงเอมากๆเลยงับหน้าของลุงเอเหมือนสิ่งสำคัญของผม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
หน้าหี
น้องน้องเฮ้ย
ลุงเอเป็นคนอุบลหรือเป็นคนอุบาทครับ
อุบลครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาดี
ไอที่ปากเป็นซี่ๆเพราะกันหมาออกมาใช่ไหมงะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกมาเต้นออกมาเต้นเด็ดขาดลีลาไปเลย
น้องน้องน้อง น้อง กูไม่ได้กันหมาออกไอ้เหี้ยซี่ซี่เป็นซอมบอย
ขอกำลังใจหน่อยครับอยู่โรงพยาบาลมาหลายปีแล้วเป็นพานโรง
เฮ้ยเป็นอะไรอะน้อง อ๋อเฮ้ยเวอร์ว่ะอะไรวะเนี่ย
ไอเปรตอ้วนเขียวครับนักวิจัยเผยลุงเอเกิดจากแม่นุชกับพ่อมิตรหลังจากคนคิดว่านรกเปรตส่งมา
เฮ้ย หรือว่า minecraft มันคิดถึงกูว่าจัดให้โอ้ย
ลุงเคยคิดจะดัดฟันไหมคะ
ถามจริงไม่เคยคิดครับ
ก่อนจะดัดฟันมุงดัดสันดานตัวเองก่อนนะอีสัตว์อีดอกหยุดนี่คือการปล้นเอามือจับก้นแล้วถอดกางเกง
น้อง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  น้องน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สุดยอดครับปกเกมซอมบี้เปิดมาเหลี่ยมจัดย้อมเก่งขนาดนี้ไม่ไปย้อมผ้าขายแทน stream ล่ะ ด้าเมาป่องฟ้า
มึงแหละมาแพนด้ามาป่องฟ้าไอ้เหี้ยป่องฟ้าคืออะไรวะจีบีเหรอใจชาร์จหน่อย
เอเราดีฟทอกันมันเกิดอะไรขึ้นเอโยกเกมสามเกมภายในหนึ่งไลฟ์คือร้องเป็นไก่ตาแตกแล้วเอมันเกิดอะไรขึ้น
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นน้อง
ขอเสียมารยาทนะคะไม่ทราบว่าลุงเอแต่งเป็นสัตว์นรกตัวไหนหรอคะหนูไม่ค่อยแน่ใจขอโทษค่ะ
ได้ค่ะ
ไว้อาลัยวันนี้แม่ของลุงเอได้หลับไปอย่างสงบ
น้องน้อง
พรุ่งนี้เช้าก็ตื่นมาใส่บาตรตามปกติ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
ไลฟ์ค้างแยกแหวกทุกเกมนิ่งไว้กรูเปลี่ยนเกมแบบนี้เป็นปกติท้ายไลฟ์ถ้ายอดไม่ฉ่ำขุดต่อ ลุงครับที่หลังลุงก็ให้ทีมงานทำปกคลิปเป็นรูปเครื่องหมายคำถามไปเลยให้มาลุ้นเอาเอง
กูชอบ ครับขอบคุณมากเกิดแก่เจ็บตายครับ
ปากดีๆนะครับลุงเอเดี๋ยวหมาหลุดออกมาจากปาก
เออมึงบอกตัวเองด้วยแต่หมามึงจะหลุดอ่ะ ตัวเอง
นายกรัฐมนตรีเผย
เผย
ฝุ่น พี เอ็ม เกิดจากรถขนส่งด้านคนขับออกมาโต้ส่วนติ๊กชีโร่ออกมาเต้น
ออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
ลุงเอครับลุงเอยืนไลฟ์แล้วโชว์ความหล่อเหมือนพี่ต๊อบแค้นหน่อยได้ไหมครับ
เด็ดขาดลีลาไปเลย รัฐมนตรีออกมาโต้ติ๊กจิโร่ออกมาเต้นออกมาเต้นเอาออกมาเต้น
ผมขอชื่นชมลุงเอที่มีความพัฒนาในทุกๆด้านช่างเป็นความพยายามที่จะดูฉลาดได้น่าชื่นชมมาก
เฮ้ย น้องน้องพยายามดูฉลาด เถอะ
ลุงเอสุดหล่อครับด่าไอซันหน่อยครับมันเอาแต่ไถตังคนอื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ครับ ไอ้ซัน มึงอย่าถ่าย
ซันซันพากร
นั่นน่ะไอ้ซัน ไอ้ซันไม่ไรไอ้เหี้ย
ลุงเอครับด่าไอ้บาสเพื่อนผมหน่อยบอกว่าไม่รักเมียแล้วแต่ก็ร้องจะเมียทุกวันเลย
ครับ โอ้โหไอ้บาสมึงทำอย่างนั้นหน่อยไอ้เหี้ยบอกไม่รักเมียแต่จะเรียน
นอกจากส
เวลาเข้าไมค์ครับแล้วตอบไม่ทันเลย
ไม่ขุดเพลินเลยนะไม่ออกมาดูเดือนดูตะวันเลยนะ ยิ้มรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอยยิ้มเศรษฐี
โอ้โห ไอ้สัตว์รอยยิ้มเศรษฐี
ผมมีลุงเอเป็นไอดอลใช้ชีวิตตามลุงเอแต่ตอนนี้ผมโดนจับครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไปเปิดดากเหมือนลุงกลางสี่แยก
น้องมึงไปเปิดทำเหี้ยกลางสี่แยกอีก
ลุงเอครับครับมีคนกำลังร้องไห้ให้ปลอบดีไหมครับครับบอกทีปอบที่อะไรเป็นกระหัง
ไอ้ชีวิตเหมือนลุงเอ ปอบปอบปอบดีครับ อ้าว
ฝันดีโอให้หน่อยครับ
ปอบเหี้ยอะไรกูเป็นกระหังนี่เคียบ
เปาวุ้นจิ้งหรือเปาไอแฮฟซีพู
เปาวุ้นจิ้น อะไรนะ
ทำเป็นเล่นแต่งหน้าผีความเชื่อฝรั่งชาวคริสต์เขาถือมันจะทำให้เป็นสิวสปอนคินซิ่งเข้าที
กูจะหลุดความเชื่อเขาถือกูนึกว่าถือเหี้ยอะไรจะให้เป็นสิว
เซ็งมากเปสาวเป็นแสนแขนไม่ได้จับมาเปลุ่งเอดีกว่า
แม งไอ้เหี้ยปูอย่างน่ากลัวกูนึกว่ากูไปทำผิดเส้นผิดอะไรมันจะเป็นสิวอี ความเชื่อฝรั่งไม่ต้องความเชื่อฝรั่งหรอกไทยก็รู้อีก
ลุงเอครับ นั่งเป็นเกย์ เล็บก็เป็น ลุงเอครับวันนี้ลุงเอคอสเป็นลอดช่องน้ำกะทิใส่เม็ดแมงลักหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโปรเจกต์ซอมบอยมอด
ครับ
minecraft เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนดูต้องรอด เคยคิดเชิงเวรกรรมไหมครับลุงลองคิดตามนะครับที่บอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมกะดอชักวาว
ยังไงล่ะครับเวรกรรม ครับ อ่า เนี่ยเชิงเวรกรรมเหี้ยอะไรเนี่ย
ลุงเอครับลุงเอเปรียบเสมือนแรงผลักดันให้ผมก้าวไปข้างหน้าเพราะลุงเอเปรียบเสมือนส้นทีน
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ
เอช บี ดี เพื่อนผมหน่อยครับชื่อพลอยขอแบบเด้าเก้าอี้ด้วย
เดี๋ยวเบิร์ดเดย์น้องพลอยนะเดี๋ยวค่อยเด้านะขอขุดเพชรก่อนนะครับขุดยอดก่อนไม่ใช่
ผลวิจัยชี้ว่าคนจูดี้ใหญ่จะชอบหัวเราะ
ซ้อมบึงไมครับนะครับ
นี่นะครับคนบ้าหลุดโรงพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกุ๊กกุ๊กกุ๊กลุงแพนด้าเลบานอนปากรั้วคอกวัวครับระหว่างเพชรเต็มตัวกับยอดเต็มเป๋าจะได้อะไรก่อนครับ
<laughs> แพนด้าเลบานอนนี่เฮีย ยอดเต็มเอ้ยไม่ใช่เพชรเต็มตัวครับ
ตอนแรกเกมซอมบี้ต่อมาก็ Roblox พอทีนี้มา minecraft
งงไหม
คำทำขวยไร
เอาไม่ได้ขำกูถามมึงงงไหม
อ้อกงยูหรือโกเตก
แหลกพ่อมึงเถอะ คนละไร
ก็กูจะโดวันนี้มึงมีอะไรไหม
เออ เออกูไม่มีอะไรกูขอโทษมึงแล้วกันน้องตังมึงจะดูวันไหนก็ได้เออกูผิดเองแหละ
ลุงเอคะดูลุงเอแล้วมีความสุขหายเครียดเลยค่ะทำต่อไปนะคะปัญญาอ่อนดี
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ น้องน้องน้องคนเขาเหี้ยอะไรชมกันอย่างนี้อีออย
อ้วน
มึงเลยอ้วน
อ้วนไม่ใช่พ่อกู
อ้าว
แต่มิตรอะพ่อมุง
อ้าว
มองไรเดี๋ยวกูตบ
ขมับแม่ง
มุงจะขุดไปถึงนรกไปช่วยพ่องมุงหรือไง
นะฮะ กูไม่ได้จะช่วยพ่อกูขุดหาเพชร
ต้นหน่อยครับลุงเอ Skibidi Toilet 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 เออเล่นเกมแป๊บเดียวเลโก้กลายเป็นสี่เหลี่ยมไปซะแล้ว
มึงยังไม่จบเหรอ
คำอีกอีซัส
เอ้า
อะไรเอ่ยกลางวันเงียบเงียบกลางคืนนั่งดูกุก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 เฉลยสรรพากร
ลุงเอ
ลุงเอครับต่อยกับพ่อผมไหมครับพ่อผมเคยต่อยกับตะวันฉายชื่อตะวันแฉกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางคกพม่า
ครับ มึงมาดิ มาดิ มึงตะวันแฉกกูจะต่อยดับเลยเว้ยตะวันแฉกอะ
ลุงเอครับเคยฝันว่าได้นอนบนเตียงกับสาวแล้วนาฬิกาบุกเลยเอาฟาดไหมครับ
น้องกูนอนอยู่กำลังฝันหวานว่า
ลุงเอเคยเหย่รังมดแดงจะเอาไข่มดแดงแต่มดแดงทั้งรังมาจูบทั่วทั้งตัวไหมครับ
ฝันหวานว่ากำลังล่อกับสาวอยู่ในกาปลุกเตติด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 ไอ้
หมายสี่เหลี่ยมน่ารัก
เวลาเอาสาวอยู่มึงไม่รู้เรื่อง ฟาดมากเลย
ลุง รอยเย็บตรงหน้าผากนี่คือผ่าเอาสมองออกหรอครับ
ฟาดมากเลยปลุกไม่เข้าเวลาปลุกไม่เข้าที่เข้าเวลาอี เออ
ให้ลุงแกเล่นไปเถอะ minecraft อย่าไปด่าแกเลยระดับสมองแกได้แค่นี้จริงๆไอลุงเอครับผมขออนุญาตถามนะครับปากหมาหมาของลุงเอนี่มีหมากี่ตัวไอเหกี่ตัวแล้วก็ทองกี่แท่งครับ
จริง น้อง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  ครับ ครับ <laughs> อ่า อ่าขอถามตรงๆเลยอะ
ลุงเอครับลุงเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดีมากครับเด็กๆจะได้ตั้งใจเรียนไม่ต้องมาโง่เหมือนเมือง
ครับ ไอ้ไอ้ ตัวอะไรอะ
ผมอยากเป็นเหมือนลุงเอผมมีลุงเอเป็นไอดอลผมต้องเริ่มจากโง่ปัญญาอ่อนหรือฟันเหลือง
ไม่ใช่ครับมันคืออะไรอะ
มีภารกิจมาให้ทำทำได้โดห้าร้อยฆ่าไก่ห้าตัวฆ่าวัวเจ็ดตัวฆ่าหมูเจ็ดตัวฆ่ามังกรแปดตัว
น้องน้อง ให้พ่อมึงทำเถอะนะครับถ้าเล่นอย่างเงี้ยครับ
ซอมบี้จริงๆซอมบี้สี่เหลี่ยมเหลี่ยมชิบหาย
ก็มีนะในเกมนี้มีซอมบี้นะไม่ผิดนะ
หนูมองหน้าลุงเอแล้วเปรียบเหมือนทางที่หนูให้เดินต่อไปได้ค่ะเปรียบเหมือนตีนที่เดินได้
เฮ้ยแสงสว่าง น้องมึงอะไรเปลี่ยนมันตีนนี่
เอครับลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับเอาแต่ขุดเพชรขุดหินแต่ลุงไม่เคยไปขุดหิวปูดเลย
ครับ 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 อืม
ขอกำลังใจหน่อยครับผมติดสารเสพติดประเภทดมเลิกยากมากเลยแถมผู้คนรังเกียจดมกลิ่นเล็บขบ
เฮ้ย อะไรวะ คนเฮี้ยเลยติดเล็บขบ
โดดลุงเอกับสุนัขอันไหนฉลาดกว่ากันหรอครับผมนั่งเถียงกับเพื่อนมาสามวันแล้ว
ลุงเอครับ โอ้โหมันยังเถียงกันไม่แตกแค่ว่ากูกับม้าใครฉลาดกว่ากัน
ลุงปลาร้านึ่งมะนาวครับช่วยแชร์เทคนิคแค่คลิกซ้ายกับกดดับเบิลยู
โอ้โห คนเฮี้ยอะไรทำปลาร้ามึงมะนาว
ยังไงให้ได้เงินหน่อยครับ
กูจะหลุด
เอเคยกินก๋วยเตี๋ยวไหมแล้วอยู่ๆตะเกียบตกพื้น
ครับ เคย อ่ะตกพื้น
เลยฉุนเฉียวจึงชูวูเพื่อสงบสติอารมณ์ จะขุดกลับบ้านรอเอนรกส่งมาเกิด
กินก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยตกไปทำไมวะทุนเฉียวไอ้เหี้ยเฉียดไอ้เกาเกียบตก
บอกจะใส่ชุดสก๊อตเทปเอบิดมากเลยนะสตรีมเมอร์ที่ไหนเขาไม่มีบิดเท่าเอเลยสรรพากรต้องเข้า
ขอใหม่ น้องๆขอตะเกียบหน่อยไม่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ
สงบสติอารมณ์โอ้ย
จริงไหมครับที่อยู่อุบลเพราะจะได้หนีออกนอกประเทศง่าย
เออเนี่ยเนี่ยความคิดมันน่ะคำพูดมันน่ะ
ลุงครับเกิดมาผมเคยเห็นนักบอลใช้เท้าหาเงินวันนี้ผมเจอคนใช้คางหาเงิน
ครับ มันไม่ได้เกี่ยวเลยกูไม่ได้ใช้คางหาเงินไม่ได้เกี่ยวกับคางกูเลยน้อง
ลุงรู้ไหมครับว่า
ไม่รู้ว่าอะไร
ถ้าลุงไปนรกลุงจะได้เจอกับบ้านเกิดเพราะนรกส่งมาเกิด ลุงเอครับ
ครับ
ช่วยแค่คีมูกมาป้ายเสื้อให้ผมดูทีครับมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตผมมาก กูไม่น่าเชื่อลุงเขาเมื่อวานก็บิดวันนี้ก็ผิดเกมเอาตรงๆบ้างๆเหอะอีซัส กินเหล้าทำลายตับผมเลยกินตับไปสองไม้ให้เหล้าสับสนว่าจะพังตับไหน ลุงเอครับลุงเคยคิดเชิงกำไรไหมครับว่าจะเปิดให้เยี่ยมชมรูทางช้างเผือกของลุงอ่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่าปัน
เนี่ยมึงด่ากูอีกอ่ะพวกมึงใช้อ่ะ พวกมึงโดนอย่างนี้ทำเนี่ยครับ
ขุดเพชรเสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปกินเพชรดีกรีที่บ้านนะครับ
น้องน้องน้องคนละเพชรกันนี่
ขุดบล็อกเก่งแต่ไม่ขูดหินปูนอันนี้ก็ไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอขำหน่อย
กูขูดแล้วน้องแต่กูได้แค่นี้ หมอกูฟอกฟันมาด้วยถ้าใครไม่รู้เนี่ย
อีเอถ้าผมเจอลุงข้างนอกระวังตัวไว้นะผมจะขอลูบคอลุงและเอาของลับของผมไปถูจนเสร็จ
กูเพิ่งฟอกเดือนที่แล้วมึงดู กูมีฟันผุด้วยข้างในเนี่ย
ลุงเอครับฝากบอกกิ่งหน่อยครับว่าอยากจะขอโทษและขออยากขอมาลอกก๊อบแก๊กสแกนแวะแวะแอะแอะแอะ
สแกนไว้แวะไอ้น้องสแกนไว้แวะ